ครับผมสวัสดีครับพบกับรายการ เอ จี Gamer ครับวันนี้ผมมาในนาม เอ จี David จะมาสอนการโหลด เอ็ม พี สาม จาก YouTube นะครับ ขั้นแรกครับ เราเข้าไปที่ Google ให้เราพิมพ์ว่า ให้เราเอาลิงก์นี้ออกให้หมดครับ แล้วเราพิมพ์ไปที่นี่ครับ YouTube แล้วก็เติม to dot com แล้วเราก็กด enter นี่มันจะมาแบบนี้ จากนั้นให้เราไปหาเพลง ผมเตรียมเพลงหนึ่งที่จะโหลดแล้วแหละ ก็คือเพลงของ Justin นะครับ ก็คือประมาณนี้
I gave you the key when the door wasn't open. Just admit it. See, I gave you faith, turned your doubt into hope, and can't deny it. Now I'm all alone and my joys turn them open. Tell me, where are you now that I need you? Where are you now?
ก็ประมาณนี้นะครับ ให้เรากดลิงก์ข้างบนนี้ไปเลยครับ กดคัดลอก เราก็วาง กดดาวน์โหลดครับ มันจะรี พอรีเสร็จ มันจะขึ้นมาหน้าต่างอีกอันนึงครับ สมมุติถ้ามันไม่ขึ้น แสดงว่า YouTube นั้นไฟล์ใหญ่เกินไปนะครับ หรือว่ามันติดขัดอะไรสักอย่าง แล้วเราก็กดไปแสดงการดาวน์โหลด เนี่ยครับ แล้วก็ไปเปิดในโฟลเดอร์ที่เราเซฟไว้นะ นี่ครับ แล้วเราก็ลองเปิดดูว่ามันเล่นได้ไหม นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นไงครับผม นี่ครับ ขั้นตอนก็ง่ายครับ ถ้าใครอยากจะโหลดเพิ่มอีกก็กดปุ่มนี้เลยครับ กดย้อนกลับ แล้วเราก็เหมือนเดิมครับ ทำวิธีเดิม ก๊อปลิงก์ แล้วก็วาง แล้วก็โหลดนะครับ แล้วก็สังเกตข้างๆ ถ้ามันไม่ขึ้น ก็ให้กดย้อนกลับเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ลิงก์โหลดใหม่ แค่นี้นะครับผมก็ง่ายนิดเดียวนะครับผม ง่ายมาก ส่วนต่อไปเนี่ยที่ผมอยากจะนำเสนอเลยก็คือการโหลด YouTube แบบไม่ใช่ เอ็ม พี สาม ก็คือเป็นวิดีโอเต็ม นะครับ เราก็กด ไปที่ Google แล้วเราพิมพ์ว่า เออ เราพิมพ์ไปข้างหน้าว่า เอส เอส สองตัว แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ ขออภัยนะครับ นี่ครับ ไปที่ The Fast เอาใหม่นะครับ ไปที่นี่ครับ The Fast YouTube Sandbox นี่ครับ จากนั้นเราก็เหมือนเดิมครับ ก๊อปลิงก์ครับ ก๊อปมา แล้วเราก็วาง กดไปนี้ มันจะมีให้เลือกนะครับ ความคมชัด แล้วเราก็กดดาวน์โหลด นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ก็ต้องรอหน่อย ซึ่งถ้าไม่อยากรอนานนะครับ เราก็ไปที่นี้ แล้วเราก็ดูมันจะเร็วขึ้นเป็นลำดับ แล้วเราก็จะคอยดูว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า รอต้องรอหน่อยนะครับ เนี่ยพอโหลดเสร็จไปที่ Snap Folder ที่เราเซฟไว้เหมือนเดิมครับ แล้วเราก็กดดูครับ ว่ามันเล่นได้จริงไหม นี่ครับ นี่
I need you, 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 I need
ก็ตามนี้นะครับ ผมก็ สอนไปนะครับ ก็คือใครที่หาลิงก์ไม่เจอผมจะก๊อปลิงก์ลงไปที่ด้านล่างโพสต์นะครับ ก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ซึ่ง เอ่อ ใครที่จะฝากโฆษณาก็ติดต่อมาที่ AGNW Gamer นะครับ รับฝากโฆษณาครับผม แล้วก็ติดต่อขอเป็นผู้สนับสนุนรายการได้นะครับ แล้วก็สำหรับผมครับ ในนาม เอ จี David ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ